จิตวิทยา มันคืออะไรอะครับ
หางานอะยากไหมพี่
แม่ให้เรียนต่อคณะอื่นก่อนนะพี่แล้วค่อยแบบไปเรียนต่อปโทก็ได้
สอบยากหรือเปล่าอ่ะ
หนูก็ชอบอ่านหนังสือแนวนี้เหมือนกันค่ะ
สายศิลป์เข้าได้ไหม
จบไปแล้วมันทำงานอะไรอ่ะ
ต้องไปรักษาคนบ้าใช่
กล่อมคนยังไงไม่ให้โดดตึกอ่ะ
ฟลอยลูกค่ะ
ที่เป็นจิตแพทย์ป่ะ
ถามถามอะไรก็ได้เหรอ พี่มีแฟนนะคะ
ทำไมต้องจิตวิทยาธรรมศาสตร์
Psychology
พี่ เดาใจหนูได้ปะ พี่พี่ พี่ว่าปีนี้เราจะแตกปะ
แต่ก็เรียนดิ
ทุกคำถามที่น้องอยากรู้ ทุกสิ่งที่น้องสงสัย
ที่นี่เรามีคำตอบ แต่ถึงน้องไม่อยากรู้ พี่ก็จะบอก
ครั้งหนึ่ง ในชีวิตเด็กม.ปลาย
สามวันสองคืนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โอกาสดีๆมีแค่ครั้งเดียว
ค่ายจับจิตครั้งที่สอง